ดูสายให้แบม
อีเวนต์เหรอ
ให้พี่เขาเข้ามาจับได้นะ
โอเคได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคแบมโอเคไปนะ ไปนะคะ อ่ะ คุณอุ้มเป็นยังไงบ้างครับสำหรับปีนี้
สำหรับปีนี้เปิด
ตั้งเป้าหมายด้วยการวิ่งมาแล้วปีนี้คู่เราจะได้เห็นผลงานในการวิ่ง
หมายถึงเป้าหมายต่ออ๋อหมายถึงผลงานใช่ไหมคะ
ไปถึงผลงานในปีนี้
ผลงานในปีนี้
ที่เข้าไปไหน
เร็วๆนี้พี่อุ้มจะมีหนังจะเข้าแล้ว
ใช่ค่ะ 12 กุมภาภาพยนตร์สัปเหร่อ2เข้าโรงภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็มีซีรีส์ที่เรากำลังถ่ายด้วยกันอยู่เรื่อง Fulfill รักเติมเต็มค่ะ
รักเติมเต็มค่ะทางช่อง3ก็น่าจะได้ดูแบบช่วงคิดว่าช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างการร่วมงานกัน แม้จะได้เจอกันในนะ
ดวงใจเทว
เรื่อง
ดวงใจเทวพรหม
พรหม
แต่พอมาเจอกันจริงๆมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีคือหมายถึงว่า คือไวด้วยความที่ไวเราคล้ายๆกันอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเออทำงานด้วยเราสบายใจแล้วพอเหมือนพอต้องมาเวิร์กช็อปด้วยกันทำงานด้วยกันก็สนิทกันมากขึ้นก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ เออเขาคือความสบายใจของเราอะไรเงี้ยค่ะทำงานก็ดีค่ะ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะที่ถ่ายกันไปเหมือนแบบตอนที่ดวงใจเทวพรหมอ่ะเราไม่ได้แบบเข้าด้วยกันขนาดนั้นใช่แล้วพอมานี้เหมือนมันได้รู้จักกันมากขึ้นได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นเหมือนแบบเราได้
ไม่ได้เข้าด้วยกันเยอะขนาดนั้น
partner ได้เพื่อนเพิ่มเข้ามาในชีวิตอีกคนที่ทำให้แบบเราแบบเข้ามาเติมเต็มเหมือนชื่อซีรีส์
เออจริงๆมันต้องปรับตัวกันไหมหรือว่ายังไง
ก็มีปรับบ้างใช่เพราะแบมเป็นคนเร็วมากแบบเร็วมากเขาทำทุกอย่างแบบปึ๊บปับปึ๊บปับใน
ก็ปรับนะคะก็ปรับ
อ่า
ขณะที่อุ้มแบบ pacing ของอุ้มช้ามาก
ซึ่งในบทบาทของแบมที่เคยผ่านมาก็คือเนิบๆแต่ชีวิตจริงคือแบบว่าฟุบฟับฟุบฟับอย่างนี้
เออใช่ค่ะใช่เป็นคนแบบคิดแล้วทำเลยจะทำให้เสร็จทำเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า แล้วอุ้มตามเขาทันเหรอ
ก็เนี่ยแหละค่ะปรับตัวกันไปเรื่อยๆแต่ว่าดีขึ้นนะอ้วใช่ไหม
ก็ เออใช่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 เก่งมากคือหลายอย่างพี่อุ้มเป็นคนเก่งแบบว่าเรียนรู้เร็วพูดปุ๊บบางทีคุยกันเสร็จอีกวันหนึ่งเขาก็เริ่มทำเลยอะไรเงี้ยค่ะหรือบางอย่างมันก็อาจจะช้าลงบ้างให้มันแบบให้มันไปใกล้ๆ
ดีขึ้นไหม
ใช่
กันอะไรเงี้ยค่ะ
การปรับตัวพฤติกรรมมันนี้คือการไปเที่ยวด้วยกันมีส่วนไหมครับเห็นว่าช่วงนี้เหมือนพวกเราไปไหนด้วยกันต่างประเทศด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เคมีมันเข้ากันมากขึ้นมันเกี่ยวไหม
จริงๆเรื่องเคมีเหมือนเราก็เวิร์กช็อปกันมาตั้งแต่ก่อนไปเที่ยวแล้วแหละแต่ว่าด้วยก่อนหน้านี้เราก็ไปเที่ยวด้วยกันอยู่แล้วเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก่อนที่จะมาร่วมกัน
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้เหมือนแบบพอสนิทกันมากขึ้นเราก็มีทริปด้วยกันมากขึ้น
อ๋อ
อืม
ส่วนใหญ่ใครเป็นคนชวนใช่ป่ะ พอแบมชอบเที่ยวเหรอลูก
ชอบเที่ยวมากค่ะชอบเที่ยวมากค่ะถ้า
<laughs>
แสดงว่าแบมก็เป็นคนวางแผนหมดเลย
มีวันหยุดก็จะไปเลย ก็วางให้ก็คุยกันว่าโอเคมีอะไรอยากทำไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวจะ list ให้เพราะว่าเราก็จะมีของเราว่าแบบอยากทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งอุ้มมีแจ้งไหมว่าอยากทำอะไรบ้างแจ้งให้ทราบหรือว่าไม่มีเลย
ก็มีบ้างว่าแบบเอ้ยอยากกินสิ่งนี้เราจะมีแบบร้านอะไรไหมอยากกินอยากไปฮ่องกงด้วยกันมาอุ้มอยากกินชานมเราต้องมีวันที่ไปกินชานมกัน
ก็เลยไปกิน3 วันเลย
<laughs>
ก็เลยจัดให้เลยเหรอ
3 วันเลย
ใช่ค่ะ
เออแสดงว่ามันไม่ต้องปรับตัวอะไรกันมากเลย
ไม่มากค่ะมีแค่จังหวะแบบ pacing ที่แบบเร็วกับช้า แค่นั้น
ประมาณนั้น
แล้วอย่างพอมันในซีรีส์มันต้องเล่นคู่กันมันจะต้องยังไงอ่ะมันจะต้องมีเคมีเคใจหรือมี moment magic ยังไงบ้าง
ก็มีการเวิร์กช็อปค่ะว่าแบบโอเค character ในเรื่องอาจจะไม่ได้มันก็มีบางส่วนที่ตรงกับเราบางส่วนที่ไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ส่วนที่มันไม่เหมือนก็เป็นการเวิร์กช็อปเอาว่าแบบเอ้ยเราจะมา way นี้กันนะแบบจะเป็นประมาณนี้แบบ ไวบ์เราต้องปรับกันยังไงเพื่อให้มันเป็นเข้าถึงตัวละครได้แบบกลมที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านการเวิร์กช็อป
แล้วก็ส่วนเรื่องเคมีก็คือ <laughs> ก่อนหน้าเนี้ยตอนที่เจอเขาครั้งแรกอ่ะ ไม่เคยเล่าให้ฟังคือเหมือนแบบว่าเราอ่ะเห็นเขาแล้วเขารู้สึกว่าเขาน่ารักตั้งแต่วันที่เขาแบบเข้าช่องมาวันนั้นอุ้มอ่ะเข้าช่องไปใช่แล้วก็แบบจำได้ว่าไปแอบมองเขาอยู่
เขาสวยอ่ะ อ๋อเหรอ
ใช่เหมือนแบบสิ่งนี้มันก็เลยช่วยทำให้ตอนที่เข้าซีนอ่ะมันก็จะมีมุมมองแบบนี้ฉันว่าเออเรามีมุมมองว่าแบบเออเขาน่ารักอะไรอย่างนั้นใช่จริงๆรู้สึกว่ามันก็ช่วยด้วยเหมือนกัน
อ๋อเหรอเออ อ่ะแล้วได้ไปเห็นด้วยตาเนื้อเราเองเป็นไงบ้างใกล้
<laughs> ก็น่ารักแบบที่ทุกคนเห็น
ๆเออมันยังไงบ้างยังไงบ้างเพราะว่าเขาสวยเขาสวยประจักษ์มาก
เขาสวยมาก
เออเขาเดินมาเหมือนเขาลอยมาเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วแบบเขาเป็นไงบ้างเขาได้มาร่วมแล้วเขาแบบ
ค่ะก็จริงๆก็แอบเกรงนิดนึงเพราะว่าคือเคยเห็นผลงานเขามานานแล้วเห็นผลงานพี่อุ้มมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไร
แบบ
ใช้คำว่านานแล้วกี่ปี
ใช้คำว่านานแล้วรู้สึกไม่ค่อยดี
อุ้มหายเลย
ไม่หมายถึงว่าก็คือเห็นว่าโอเคเข้ามาก่อนนะใช่คนนี้แบบเอาเป็นนางเอกของช่องแล้วก็แบบดูหนังเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบพอได้มาเล่นด้วยเราก็รู้สึกว่าแบบเรายังใหม่มากอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามจะเรียนรู้จากเขาว่าแบบเอ้ยเขาทำอะไรนะแบบอันนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเรียนรู้เงียบๆแบบไม่กล้าคุย
เข้ามาก่อนนะรุ่นพี่
เขาถ่ายทอดวิชาให้เราเยอะไหมครับเพราะว่าในฐานะที่เขาเข้ามาก่อน
รุ่นพี่
ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการแบบแอบดูมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเขาทำอะไร
แอบดูอีกเหรอ
อ๋อรักจ
อะไรเงี้ยค่ะใช่
คู่นี้ชอบแอบดูกันเนอะ
<laughs> เป็นแบบว่า introvert ทั้งคู่ไม่ค่อยคุยกัน
เออ introvert
อ้าวแล้วมันทำไมแล้วมันต้อง X เข้ายังไงหมายถึง
จะชอบสังเกตมากกว่าเนี่ย
extrovert เข้ามายังไงเพราะต่างคนต่าง introvert
เหมือนด้วยพอ introvert ทั้งคู่มันก็เลยเข้ากันง่าย
มันเหมือนเป็นความสบายใจบางทีเรานั่งอยู่เงียบๆเป็นชั่วโมงอ่ะไม่คุยกันมันก็อยู่ได้อะคือเราก็รู้สึกดีแบบนั้นของเรา
จริงเหรอ
ใช่
ความเงียบงัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลย
ไม่ได้อึดอัดใช่
หรอไม่กระดาษด้วย
จริงเหรอ
ไม่อึดอัด
เออจริงๆพอมันเล่นซีรีส์หรือ
ใช่ค่ะ
GL เนี่ยมันเอ้ย GL มันแตกต่างจากสิ่งที่เราแสดงมันยังไงบ้างแต่ละคนรู้สึกยังไง
แตกต่างไหมก็อย่างของแบมอะแตกต่างตรงที่แบบว่ามันใช้เวลาเราเยอะเยอะกว่าการแสดงที่ผ่านมาของแบมเยอะมากเมื่อก่อนมันจะแบบว่าอาทิตย์หนึ่ง1 วัน2 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้มันคือแบบอาทิตย์หนึ่งทุกวัน <laughs> ให้ซีรีส์หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการปรับตัวที่เยอะเยอะมากๆค่ะแบบต้องพยายามเคลียร์ตารางตัวเองให้ดีเพื่อที่จะแบบว่าทุ่มให้เขาเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็สำหรับอุ้มอุ้มไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกับการที่เล่นชายหญิง เพราะว่ามันเหมือนพอเราเป็นนักแสดงอ่ะมันก็จริงๆสำหรับอุ้มรู้สึกว่ามันเหมือนกันความรักก็คือความรักความรู้สึกมันก็คือความรู้สึกมันก็เป็นความเป็นมนุษย์ในชีวิตของเราเนี่ยแหละมันไม่ได้รู้สึกต่างอะไรเลย
พี่ขอ
อะไรนะคะ
เล่นออกมาเป็นธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมาก
ขอบคุณค่ะดีใจ
มันท้าทายมั้งพอเล่นแล้วพอตัวอย่างออกมาคนดูแล้วเขาเชื่อ
มันท้าทายมันจริง ๆ มันก็มีหลายกระแสเนอะว่าแบบเอ้ยทำไมอุ้มมาเล่นแบบ girl love หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่างานแสดงมันก็คืองานแสดงมันคืออาชีพของเรา แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีมันได้ explore ในอีกด้านหนึ่งที่ตัวอุ้มเองอ่ะก็เคยอยากลองมาก่อน ก่อนหน้านี้ก็เหมือนแบบมีคนหมายถึงว่าที่บ้านก็เคยถามว่าแบบทำไมอุ้มไม่ลองเล่น girl love หรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีใจที่มันเราได้ลองทำสิ่งนี้แล้วมันก็สนุกจริง
อ่า
ๆ เหมือนแบบ เรา พอมันเล่นกับแบมอย่างเงี้ยมันเลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าสบายใจ แล้วก็ happy มากค่ะ
แบบเป็นไงบ้างหลายคนชมเป็นว่าแบบเล่นถึง
ก็ดีคือหมายถึงว่ามันก็เป็นการเวิร์กช็อปเยอะแต่พอแบบว่าหน้างานอ่ะ คือทางทีมทางผู้กำกับเขาไม่ได้บีฟเยอะเขาก็อยากให้เราเล่นเป็นธรรมชาติเลยอยากทำอะไรก็ทำบางทีแบบอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออออกมาเป็นแบบที่ทุกคนคิด
แต่ตอนนี้เหมือนเราเจอแฟนคลับที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวไหมพวกซาสงซาแสงที่เข้ามาจู่โจมอะไรเงี้ยตอนนี้ป้องกันยังไงบ้างเพราะว่ามีหลากหลายคู่ที่โดนแบบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคู่เรา
จริงจริงๆตอนนี้แฟนคลับเราส่วนใหญ่น่ารักมากๆทุกคนแล้วก็เขาก็
น่ารักใช่
respect แล้วก็ให้ space เรามากพอสมควรใช่ค่ะ ก็ยังไม่ได้เจ
ยังไม่ได้เจออะไรที่น่ากลัว
ออะไรที่แบบว่าต้องระวัง
ถือว่าสบายใจได้สำหรับคู่เรา
สำหรับใช่
สบายใจได้
อ่าฝากซีรีส์ ใกล้แล้วใกล้ใกล้ถ่ายจบแล้ว
ค่ะใกล้ครึ่งทางไหมคะน่าจะคือประมาณครึ่งทางแล้วค่ะก็ฝากด้วยนะคะรักเติมเต็ม Fulfill the Series ทางช่อง 3 นะคะน่าจะได้ดูกันช่วงเดือนเมษาค่ะอีกไม่นานเกินรอเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เย
ก็คือ้เป็นอุ้ม-แบม
อุ้ม-แบมค่ะ
ได้เดี๋ยวในซีรีส์ทุกคนจะได้เห็นค่ะว่ามันเป็นยังไง เออ
โอเคครับเด็กๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ต้องมา แต่พี่ขอครับ
ฝั่งนี้ก่อนอ่ะ
คุณแม่ขอฝั่งพี่หน่อย ดูนะครับ
อุ้ม-แบมขยับตรงนี้หน่อยลูก
เดี๋ยว
ขยับมาหน่อยลูก
ใครวะ
อ่ะกล้องพี่นะ มีความสุขเป็นมากเลยลูก
อันนี้เหรอ
สดใสสดใส8 โมง
ลง